ช่วงนี้เทืองไม่ร้อนเงินใช่ไหม ก็เทืองเล่นทำงานสีเต็มตัวเลยนะ <laughs> ถ้าเทืองมีงานทำเทืองก็สู้นะ พอสู้ปุ๊บเงินมันก็พอจ่ายแหละ มันก็ไม่ร้อนหรอก แต่ถ้ามัวมาเกี่ยงงานอ่ะ มัวโอ้ยเล็บห่วงสวยดูสิเนี่ย ฉันไม่ทำหรอกเล็บพัง ไอ้เทืองก็ร้อนเงินเหมือนกัน รู้ป่ะ ตอนเนี้ยเทืองเอาหมดเลยร้อยมาลัยเนี่ย ทิ่มผิดทิ่มถูก ทิ่มแบบจนนิ้วมันโคตรเจ็บเลยรู้ป่ะ แต่ก็ต้องทำอะเข้าใจป่ะ น้ำยาดอกไม้กัดอีกเนี่ย ลอกแล้วลอกอีก แล้วแถมแม่งสีเข้าซอกเล็บเอาไม่ออกอีก นี่สเปรย์ดีนะไม่พ่นหน้า ถ้าพ่นหน้านะมึงเอ้ย ส่งไปส่งของวันนี้หน้าเหลืองแน่นอน เออ <laughs> my god ก็ต้องแบบ สู้อ่ะ เออ ร้องไห้ ร้องทำไมวะ ร้องอะไร ร้องทำไมวะ ไม่ได้ร้อง ดูตรงไหนวะว่าร้อง เจ๋งครับ มันก็ต้องเอาหมดอะพี่ ถ้าพี่ทำทุกงานนะ ไม่ต้องสนเลยว่ารายได้คืออะไร แต่พอมารวมๆกันปุ๊บ เฮ้ย มันพอจ่ายเว้ย นั่นคือพี่ไม่ร้อนเงิน รู้ป่ะ แล้วพี่โชคดีซะด้วยซ้ำที่มี ที่มีงานทำ ใช่ มันเหนื่อยไหม มันเหนื่อย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ พอนอนฝนก็นอนเต็มที่อะ ร่างกายฝนนอนไม่เป็นเวลาหรอก บางทีก็ไม่ได้นอนตอนคืน นอนแม่ทีตอนตีสี่ ตีห้า หกโมง ตื่นเจ็ดโมง แปดโมง นะคะ บางทีก็นอนยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเอาอะ ทั้งคืนทั้งมืดทั้ง <laughs> สว่างเอาแม่งหมดเลย รู้ป่ะ ถ้าทำงานมีงานได้ทำเข้ามา ถ้ามัวมานั่งคำนวณรายได้ อู้ไม่คุ้มว่ะ แล้ว หวังน้ำบ่อหน้ามันก็ มันจะไม่ได้เลยเลย แต่ถ้ามันมีงานเข้ามาควรจะรับ ถ้า ถ้าโอเคนะ บางอย่างงานก็ต้องดูด้วยนะคะ อยาก เอ่อ บางทีเข้ามาใน ในแอปเนี้ย รีวงรีวิว ฝนไม่เชื่ออะไรนะ รู้ป่ะ ฝนไม่สนใจเลยรู้ป่ะ เออ ฝนเน้นงานที่แบบว่าเงินมา เราเอาส่งของไปจบ เงินเข้าบัญชีปุ๊บส่งของไปจบ เราค่อยรวบรวมทีหลังว่าโอเค สิ่งที่เราต้องจ่าย เงินในบัญชีเรามีเท่าไหร่นะคะ แค่นั้น ไม่มีเก็บก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยก็มันรอดแต่ละเดือน โอเคแล้วค่ะ ชีวิตคนเรามันแค่นี้จริงๆพี่ มีเงินเข้ามาใช้ชีวิต พี่ไม่ต้องมองอนาคตหรอก ถ้ามองอนาคตนะ ฉันต้องทำอย่างนี้ให้ได้ อย่างนี้ให้ได้ ฝนเคยนะเว้ย โอ้ย อายุยี่สิบห้า ฉันต้องประสบความสำเร็จ เรียนจบมาปุ๊บ ฉันต้องมีงานทำ เห็นฝนได้ทำงานประจำอย่างที่ฝนเรียนปะล่ะ แม่งจบการบิน ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับการบินเลย รู้ป่ะ ทำไม่ได้ นั้นงานประจำก็ทำไม่ได้ เพราะเป็นคนที่รักอิสระ แล้วการใช้ชีวิตมันไม่ได้เหมาะงานประจำ งานประจำเงินเดือนก็ไม่พอใช้ มาเสี่ยงเอาอย่างนี้ดีกว่า อย่างน้อยเรายังคอนโทรลตัวเองได้อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละหลังจากนั้นก็ได้ใช้ชีวิต อย่างน้อยขับรถไปโง่ๆกาแฟแก้วนึงก็ยังดี บางที่ไม่มีตังค์หรอกจองที่พักโรงแรม อยากจะไปเนาะเสพบรรยากาศ แต่จะเอาเงินไปจ่ายที่พักก็ก็เจ็บ เอาแค่เงินเติมน้ำมัน มีกาแฟกิน ซื้ออาหารในเซเว่นไปนั่งกินในรถ เปิดรูป เปิดรูป เปิดหลังคาเอา แล้วก็นั่งดูวิว เจ๋ง จอดในที่ที่ปลอดภัยแค่นี้แหละ เออ ใช่ ก็ชีวิตก็หมดไปวันหนึ่งแล้วก็มีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากค่ะ บางทีก็มีอาหารหัวใจเหมือนกัน บางทีเราชอบคนคนหนึ่งใช่ป่ะ กาแฟเหี้ยมากเลยมึง กูบอกไม่หวานไม่หวาน มึงเอาซะหวานเลย ไม่รู้มึงจะหวานไปไหน ดุมันก็ไม่ได้ ชอบเขา ก็ต้องไปกินกาแฟร้านเดิม ไกลชิบหายเลย <laughs> โอ้ย ไกลมาก แต่ แต่ชอบเขา นานๆจะเจอคนที่ชอบ เอาว่ะ ไกลเป็นไกล กูไปแล้วกันอะไรเงี้ย เขาใหญ่แม่งขึ้นไปแบบ กรุงเทพ ที่อื่นมีใกล้ๆไม่ไปนะ ไปแต่เขาใหญ่ที่ไหนได้ นู่น ไปติดเด็กอุทยาน มันไม่รู้ตัวหรอก แต่ฝนน่ะชอบไปหาอาหารตามบางทีมันเครียดนะ มันแค่นี้ก็มีความสุขนะ อย่างน้อยมีค่าน้ำมันละ กูไปกินกาแฟโง่ๆ กินหมูกระทะโง่ๆ ที่แม่งไม่มีทะเล เข้าใจปะ เออ ถ้าอยากกินมากก็เอา เอาซื้อของแมคโครไปแล้วก็ไปปรุงอะไรเงี้ย ไปอุดหนุนกาแฟน้องเขา แม่ง เปรี้ยวจัด เอ้ย หวานมาก <laughs> แม่งเอ้ย อ่า เนี่ยแหละ อาหารตาอาหารใจ แล้วก็นั่ง นั่งกิน ไม่รู้ไม่ชี้ ไหนจริงมองเขา มองมันทำ เออ ชีวิตก็มีอยู่แค่นี้เนาะ แล้วก็กลับที่พัก แล้วตอนเช้าก่อนเข้ากรุงเทพก็มาสั่งวันใหม่นะคะ เฮ้ย ใช่ ขับรถไปตั้งไกลนะ ไปกินกาแฟแก้วหนึ่งที่เขาใหญ่ เออ ไปดู ไปดูเด็กที่อุทยาน อุ้ย น้องไม่รู้ ไม่น่าจะใช่น้องนะ น่าจะแก่กว่าฝนแหละ ใช่ บางทีแม่งก็ตรวจบัตรอยู่ บางทีก็อยู่โซนตรวจบัตรอะ ขึ้นทางเข้าอะ บางทีก็ไปอยู่ที่ตรงขาย เอ่อ บริการลูกค้า เออ นั่นแหละ ถ้าไม่เจอตรงนี้ก็ไปอยู่ตรงนั้น ฝนก็ไปแล้ว เออ กูต้องกินข้าวอะ ข้าวกล่องแล้ว เออ เจอ เจอ พอเจอปุ๊บ นั่งกิน นั่งไป เออ กูชีวิตก็มีความสุขแค่นี้แหละ ประมาณเนี้ย หลังจากนั้นก็กลับบ้านมาใช้ชีวิต ใช่ ฟินนะ อืม อ๋อเพื่อนผมเอง มั่วแล้วมั่วแล้วพี่ไม่รู้หรอกคนเนี้ย ไม่รู้ไม่รู้ ไอ้นี่ลึกลับมาก ใช่ นอกจากซวยจริงๆวันนั้นอะฝนเกือบไปส่องสัตว์นะ เพราะว่าตรงด่านตรวจไม่เจอ บริการนักท่องเที่ยวไม่เจอ นึกในใจมันจะไปอยู่ประจำป้อมไหนวะ ถามก็ไม่กล้าถามนะ เอฟ ซี ฝนแม่งก็อยู่ที่นั่นเยอะ ฝนก็มีความรู้สึกเครียดเดี๋ยวมันเอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กูต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยเหี้ยรถเด่นที่ผ่านเลยเขาพอไปปุ๊บแม่งรู้แล้ว เจ๊ฝนปิ๊บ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 บีบแต่เออ ข้อเสียนะของการที่มีคนรู้จักเยอะ คือมันไม่เป็นส่วนตัวไง บางทีเราอยากจะกรุบกริบปุ๊บกูอยากจะกูเผื่อกูเจอเกิดกูโอเคกับใครกูจะได้จอดคุยกันกันนุ่งกันนิ่งกันนุ่งกันนิ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่มันมีคนรู้จักปุ๊บมันก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่แบบทำเป็นแบบไม่มีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้ มันก็ เออมันอยู่สถานีส่องสัตว์อีก ฝนก็อ้าวแม่งมาอยู่ที่นี่คราวนี้กูไม่ส่องเป็นคนไม่ส่องสัตว์ด้วยเข้าใจว่าโหจบเลย เซ็ง <laughs> ฝนคงไม่บ้าส่องสัตว์หรอกนะ อันตรายจะตายผู้หญิงคนเดียว นั่นแหละ ความสุขคนเราไม่เหมือนกันเว้ย อืม พี่เคยแบบ ไปนั่งดูฟุตบอลทั้งๆที่พี่ไม่เตะบอลนะ พี่ไม่ชอบฟุตบอลเลย แต่พี่ไปนั่งดูขอบสนาม เพื่อดูคนคนนึงเล่นบอลอะ ร้อนชิบหาย แม่งไม่ได้ทางกันเลย ที่มึงยิงยิงต่อให้มึงยิงเข้าประตูตัวเอง นี่ก็ไม่รู้นะกติกาการการเล่นกีฬานี่ไม่รู้เรื่องเลยรู้ป่ะรู้แค่ว่าไปดูนักบอล <laughs> เออ แต่ไม่รู้หรอกใครยิงเข้าประตูไหน เห็นเขาเฮก็เฮอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ เปิดก่อนได้เปรียบใช่ครับ เคยมาเล่นกีฬาสี ไม่รู้ทำไมฝนอยู่แต่สีเขียวตลอดเลยตั้งแต่อยู่ ตั้งแต่อยู่โรงเรียนมานะ มีอยู่สีม่วงครั้งหนึ่งแล้วก็นอกนั้นสีเขียวเลยยันโตรู้ป่ะ เออ แต่เสือกไปชอบเด็ก แม่งอยู่อยู่สีชมพูเว้ย แล้วเราอะใส่สีเขียวจะไปเชียร์กองสีชมพูมันก็ใช่ที่เข้าใจว่า เออ ต้องไปนั่งแบบแอบแอบดูเขาอะไรอย่างเงี้ยตอนสมัยเรียนนะ นั่นแหละ การแอบมองแล้วเราไม่ได้ครอบครองเนี่ยแม่งมีความสุข ไม่ต้องมานั่งประสาทแดกว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไง รู้แค่ว่าเฮ้ยสเปคนี้กูชอบอ่ะเออกูขอมองพักหนึ่งแล้วกันเป็นอาหารหัวใจ พอดีขึ้นปุ๊บแล้วก็เออดีแล้วล่ะ ที่เขามีชีวิตของเขาอะไรเงี้ยเราไม่ได้ครอบครอง นั่นแหละ